วันนี้เราจะมาตัดผมกันนะครับ นี่เราถึงร้านตัดผมแล้ว
그건 비밀이야. 아무에게도 고백하지 않았던 이야기를 들려주면 큰 눈으로 너는 묻지 how.
เราไปตัดผมมานะครับ ย้อมผมสีแดงไปทัศนศึกษากันนะครับ เพราะว่านานๆทีเราก็ย้อมผมแล้วก็ต้องเปลี่ยนลุคกันหน่อย
เอมมี่สวยว่ะ
นี่เพื่อนเราก็จะย้อมด้วยนะครับ
อิงไปเองเหรอค่ะไปเถอะ
บ่เกยย้อมคิ้วมาก่อนในชีวิต อ๋อแค้นมาก
นี่ นี่
ไปช่างมันแล้วมั้ง
จะไม่แก่แล้ว
อันนี้คือต้องรออีกกี่นาทีนะ30
ไปไหน Oh my god
เป็นหุ่นรูปหันเลย จมคิมจองอึน
อันนี้คือหนูต้องเริ่มจากอะไรก่อนเหรอคะ
นี่
เล่นเกมเดียวแล้วก็เปิดเสียงดังเหียอายเด้อ
ไอ้ไก่เอ้ย
เหมือน Free Fire เลยอะ
จริงเกม Free Fire
คือเราก็จะทำ checklist ไว้นะครับ เช็คของว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แล้วก็เป็นการลืมของที่เราจะต้องพกไปนะครับ สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าเราเอาอะไรไปบ้างแล้ว ส่วนที่เราอาจจะเอาไปก็คือจะเป็นของแบบพวกใช้ส่วนตัวแล้วก็สกินแคร์ต่างๆ ส่วนแต่คิดว่าพวกสกินแคร์อาจจะใส่กระเป๋าตอนท้ายๆเลย เพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเราต้องได้ใช้ก่อนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีของที่ต้องซื้อเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อก่อน
Whatever. 나 실은 말야. 저기 아득한 미래로부터 날아왔어. 쏟아질 듯이 빼곡한 별들 사이를 지나 fly fly fly. 있지 그곳도 사실 바보들 투성이야. 아니 매우 반짝이는 건 오히려 now now now. 이 하루 위 지금 우리는 부셔 아름다워. 이 불꽃놀이는 끝나지 않을 거야. 우, whatever. 흐린 날이면 거짓말처럼 무섭게 깜깜했지. 새침대기 태양은 뜨겁기는커녕 peacock blue, blue, blue. Whatever. 매일매일 제멋대로인 바람결을 따라서 만든 이 나침반이 가리킨.
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลูกๆทั้งหลาย จะได้เดินทาง ศึกษา ณ จังหวัดชลบุรี เมืองพัทยา เกาะล้าน จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปกป้อง คุ้มครอง
ตอนนี้เราอยู่วัดที่ไหน ตอนนี้เราอยู่วัดอะไร
วัดอะไรไม่รู้ วัดใหญ่ชัยมงคล
เอา วัดใหญ่ชัยมงคล อุ้ย
โอ้ยเหี้ยตากู ดอลลี่อายช่ำคือ
ฮะ
ที่โลกคือเมืองสอง
คือตอนนี้ครูจะพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ คือเดินไกลมาก ไม่คือตอนนี้เราต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน
อุ้ยมันบาสวยช่วยด้วย
ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ
ไม่รู้ พี่ มันกับอู้กู มันบอกอู้กูแบบบอกอู้กูเลย
คือ มีแต่พวกเราอะกินตรงที่นี่ใช่เปล่าแล้วแบบเพื่อนคนอื่นอะ มันกินที่ศูนย์อาหารกันอะ ก็มีแต่แบบพวกเราอะกินที่นี่อะ งงเปล่า
เน็ตเน็ตเน็ต เราก่อนเราก่อน รับ ไปจด อิ่ม แดง เหลืองเหรอ
อ๋อขออยู่กับหน้ากู
ป้อมปะ โอ้ยทีละโอ้ยทีละ เจี๊ยบ
อืมไม่ได้แต่งหน้าหน่อยมาก
มาโป๊ะตอนเยอะ ได้ค่ะ ปล่อยนะ
คือหน้ากูแห้งแล้วแบบเครื่องสำอางบ่ค่อยติด
ช่างแม่งเลย ไปมาละ โอ้โหเป็นนึกว่าไฮป้าอีมีงามอ่ะ สวยมากอะอีมี่ห้องแล้วปะ
รอเลย
ญาติพี่ป่าแล้วที่พี่ต้องพูดไปจ้า เป็นปัญหาปะเนี่ย กินแล้วมันก็ลบ โอ้โห ยี่ไป
อืม
ปลาของในกระป๋อง
โอ้ย
ถ้าของ อีกัดเหมือนครูอ่ะ อีกัดเหมือนครูอ่ะ
แม่ครูนะ
แต่ถ้าครู อีกัดเหมือนครู เออ
ครูเหมือนครูจริงก็ด่ะ
ใช่เตียวดูตอนแรกมันมาเบาครูอนุบาล
สร้าง
เออแม่นแม่นแม่นครูตีเขาเจอตะกี้ยิ่ง
อาเช็คสมาชิกหน่อย
กีฟ อิมเอมอ้าม เอมี่
อมยิ้ม
1 2 3 4 5
เนี่ยเหมือนกันไปไหนครูขาเดี๋ยวตอนไปถึงมอบูเนี่ยตาหนูจะเอาน้ำมันมาให้
ต้องไปรอดู
น้ำมัน
ปกติมันมี
ผ้าขนหมี
นี่ไงมันต้องซื้อดีได้เมียมือ
กันตาหนูอยู่จะเอามาแจกกับครูน้ำมันทับทิมก็น้ำมันเชยโยน้ำมันพืชอ่ะ อายมากเลย
อายยัง
มาทางนี้
อย่าอ่าน แม่ยัง
โคตรเหงาอ่ะ
โอ้เล็บมันหนา
สาวโคตรแบบ
ยัง
ไม่อยากหลับ รับตื่นตื่นถึงมารับ
ไม่ได้ให้ก่อน ถ้ามันศิลปะ
ถ้ามารับคือนอนเหมือนรับเลย
อ๋อกะ
เออ
เลยค่ะ
ครูน่ะ พูดตัวตอนตีนะกล้ารับอย่าง
ไปไทยก็ครูอ่ะน่าจะไปแค่ของพวกเราปะ
คือเราจะถ่ายรูปรวมกันเหรอ
อีก้าเดี๋ยวรอยกูกี่ตัว คนตัวเล็กๆมาอยู่ด้านหน้า ไปกับบ้านไอติมไหมบ้านไอหมี่ไปกับบ้าน เดี๋ยวโดดจริง
ไอ้มีนั่งไหน
เออ โอ้เดี๋ยวเนาะ ตอนนี้ไข่ลอกอยู่หรอ
เก็บอาการเอาไว้
ไอ้มอดเหรอ
จะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
ยังไง
แม่งเอาแต่เพ้อทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้
หัวขวาไปหวังว่าไปหน้าได้หัวหัวไปยังก็เสียยังว่ารู้ในหัวกันได้ห่างไปแรงเราเกิดเรื่องความมือคนจะต้องทำเอาหัวอะไรมาหอทำมือตรงเราเดี๋ยวขอพวกหัว ไอ้ห่างไปแรงเราเกิดมือเปล่ามือคนจะต้องทำเอาหัวอะไรมาหอทำมือตรงเราเดี๋ยวหัว
กำลังจะลงรถแล้ว
แสนบางแสนเช
บางแสนเช็ค
เอา ไม่ใหญ่ นี่นะหรอหาดบางแสน แล้วเราก็จะไปเดินไปหาอะไรกินนะ
Feel the wind through my hair, a thousand shades of blue, finding something brand new, new. So ready, set, we vibing. Don't care what we do, new roads we'll pursue. Is it beautiful? Dance in the summer breeze. Dance with me. You are the waves crashing on the beach. Yeah, yeah, I'm curious. This world is endless. Can't bring me down, I'm sure. I love it all, I need no cure. Just go beyond. There ain't no single place that we couldn't go. With me, they can't stop me from this view. See everything and even more. I see the world, see the skyline. 'Cause now is my time. Got me feeling so right. The world drawn in my mind will guide me tonight. Hold you forever, yeah, we go on and on. Come take my hand. My heart's beating fast. Moments will last.
เข้าไปหาอย่างกินไหม
ลองเซลฟี่แบบกล้องหน้าดู
อันนี้เหรอ
เออ ตัว
คือยังไง ใช่เหรอ
เหมือนแน่ใจนะ
ก็ได้มีบอกว่าอยู่ตีรถทัวร์อุ้ยแม่นกูว่าแม่น มึงกูว่าใช่
ทำไม
ตายมีแน่เลย
อะไรเหรอ
ตาจะพาไปทำอะไร
พาไปกินข้าว เลี้ยงข้าวทุกคนเลยค่ะ
โอ้ my god คือตาเอมมี่คือใจป้ำเกิน
ความทุกคน
คือเลี้ยงเราทั้งหมดนะครับ ประมาณ 4-5 คน
สอง
คืน
นอนมาบูสองคืนนอนมาบูสองคืนแล้วกลับไปอยุธยาคืน
สั่งอะไรสั่งได้เลยนะแม่งกลัวว่าไอ้นั่นนะไม่เป็นไร นี่ไปไอ้นั่นเปลี่ยนอยู่แล้ว
ไม่บอก
คือได้พวกนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เนี่ยเปลี่ยนแล้วแต่หนูจะเลือก
น่าสนใจนะ
เอาอะไรเอาเนี่ย
เอาเนี่ยแต่อันนี้มันคืออะไร ผัดผงกะหรี่
ผงกะหรี่
แล้วถ้าเราเปลี่ยนเราจะเป็นอะไร
มึงเคยเห็น
อุ้ย เออน่าสนใจน่าสนใจ ขอสั่งครับ เอาเส้นนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนผงกะหรี่อันนี้ครับ เป็น หมึกผัดไข่เค็ม
ได้ครับ รวมมิตร หมูอะไรมีหมด
ปูเนาะเอาปูครับ feel แบบเยาวราชมากเลยอะ
แบบ บ้านนอกอะหน้าออกชมพูชมพูแต่ในกล้องหน้าแบบ ออกเหลืองนิดนึงแต่ว่าแบบแต่สวยเป็นนั่นแหละแต่แบบของตัวไม่ได้เหลืองเท่านี้
คือกำลังชมว่าอันนี้น่ากินมาก หก
น้ำความ
น้ำความ
เจือจาง
อีกคนหนึ่งละ อีกคนหนึ่งละ มึงห้องมันหลอนไปปะ มึงกูกลัวละ
แล้วไฟอยู่ไหนทำไมไฟไม่เปิด
คือห้องในหัวกูมันไม่ใช่แบบนี้เว้ย หมดเลยหรือเปล่า
อ้าว
หมดเลยฟ้า
นี่ไง
โอ๊ย
ขอเตียงแก้มากอุ้ยขอยาวขอเต้
มึง
อยู่นี่
มึงจะนอนบนหรือนอนล่าง
รู้ปะ กูก็อยากนอนล่างนะ
แล้วมันบอกให้กูนอน
ฟ้านอนไปก่อนปะ
แหละ
นอนล่างกัน
บอกอะไรกูอยากนอนคนเดียวกูซึมเศร้า
กูกลัวฟ้าด้านบนอ่ะ ด้านหลังกูกับกลัวบนกูกับกลัว
ด้านบนกูโอเค
คือแบบมันเป็นแบบที่พักของแบบนักศึกษาไง
อันนี้อะไรนี่กลับอะไร
มันคือตู้เสื้อผ้าแหละของนักศึกษาที่เขาแบบไม่ใช่กันอ่ะ
ห้ามโกรธใส่กูนะ
คือน่ากลัวโรงแรม ในแชร์อะไรกิน ใช้มือเหรอ ระดับเรา คือแปลงหน้าไหมเขาแบบมือซ่อมมือช่องอ่ะ
ก็เกิดใจมาเฮ็ดไปแล้วนะ เอาจ้อนชอบตะเกียบ
แต่เขาไม่ดูหรอ ไปกินอะไรยี่ห้อนี้ น้ำลิ้นจี่นะครับ ไปดูแนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย